ครับ ตอนนี้ผมกำลังย่างกบอยู่นะครับ ย่างกบเพื่อสิเอาไปเฮ็ดเมนูก้อยกบ ก้อยกบใส่บักม่วงน้อยนะครับนะ ไปถ้าเบิ่งกันครับว่ามันหน้าตามันสิออกมาเป็นจั่งใดเนาะ ตอนนี้ผมย่างก่อนครับ
ครับ ก้อยกบผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ก้อยกบใส่บักม่วงน้อยครับ กินข้าวแลงนำกันครับ ก็สวัสดีนะครับ คลิปนี้มากินก้อยกบนะครับ ก้อยกบก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เฮ็ดเองกินเอง มาลองเฮ็ดเบิ่งครั้งแรกเลยครับ บ่เคยกินจักเทื่อนะ เฮ็ดก็บ่เคยเฮ็ด กินก็บ่เคยกิน นี่เป็นครั้งแรกนะครับ อาศัยเบิ่งจากยูทูบเอานะครับนะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับนะ ถ้าบ่ลำบากเกินไปเนาะ โอ้ ข้าวเหนียวก็ฮ้อนอยู่ ครับ ต้องบอกว่าคลิปของผมนี่มันก็บ่แม่นคลิปของกองทัพบก หรือว่ามันคลิปของหน่วยงานราชการนะครับนะ ดังนั้นเนี่ยบ่สามารถมาฟ้องร้องอิหยังในคลิปผมได้นะครับนะ ผมก็ซ่อยหยังบ่ได้กันเดียว ถ้าสิให้ซ่อยหยังก็ไปคลิปของกองเพจ หรือว่าคลิปของกองทัพบก คลิปของหน่วยงานซั่นนะครับ อันนี้มันเป็นช่องยูทูบของส่วนบุคคลนะครับนะ มากินข้าวนำกันครับ เอามะกอกก็ แซ่บครับ รสชาติมันคล้ายๆ หยังวะ ผมว่าโอเคเลยนะ รสชาติแซ่บครับ แซ่บไปอีกแบบหนึ่ง ถ้ารู้ว่ามันแซ่บที่เฮ็ดกินแต่โดนแล้วนะ เพิ่งเฮ็ดครั้งแรกครับ เพิ่งเคยกินนี่แหละ มันเฮ็ดยากอยู่ครับ กว่าสิได้กินเนาะ กว่าสิไปย่างกบ กว่าสิมาฟัก กว่าสิมาตำ แต่มันแซ่บ คือจั่งก้อยกะปอมเนี่ยนะ ช่วงนี้ไปไสมาไสก็ลำบากนะครับเนาะ สิ่งที่ติดตัวลืมบ่ได้เลยคือแมสปิดหน้า ต้องติดตัวตลอดออกจากบ้านนะ เอาออกไปข้างนอก บ่ใส่แมส บ่ใส่หน้ากากอนามัย คือจั่งเฮาเป็นตัวประหลาดนี่นะ เพราะคนอื่นก็ใส่เบิดนะ แต่ว่าอยู่เยอรมันพี่สาวคนหนึ่งเพิ่นบอกว่า อยู่เยอรมันเนี่ยเขาบ่ให้ใส่แมสนะครับนะ ถ้าบ่ได้ใส่แมสแสดงว่าคนนั้นป่วย คนปกติเขาเลยบ่ใส่กันว่า อันนี้เป็นยอดมะม่วงหิมพานต์นะครับ ยอดม่วงหิมพานต์คนใต้เขาเอิ้นยอดยาร่วงนะครับ ม่วงหิมพานต์คนใต้เอิ้นยาร่วง ยาร่วง ถือว่าผ่านเลยครับ ลาบกบ ก้อยกบเนี่ยนะ ก็จั่งลาบปลา จั่งลาบปลาดุกนี่แหละ ที่เขาย่างแล้วเอามาลาบนะ คือกันเลย แต่ว่าเฮ็ดหลายโพด กบตั้งสองตัวเลยครับ ใส่กบไปตั้งสองตัวนะ ส่วนมากกับข้าวผมก็สิเป็นพวกง่ายๆ แบบนี้แล้วนะครับนะ พวกก้อย พวกนี้ประมาณนี้แหละ ก้อยลาบประมาณนี้แล้วนะ ว่าหนึ่งผมมักกิน แล้วก็สองผมเฮ็ดเป็นแค่นี้นะครับนะ ผมก็บ่ได้เป็นกุ๊กไปนั่นนะ ผมเป็นทหารนะครับนะ คนที่ว่ามีแต่กับข้าวเดิมๆ ซ้ำๆ แท้ มันก็เฮ็ดเป็นอยู่ส่ำนี้นะ ก็แซ่บอีหลีครับ สมที่เพิ่นว่าคือกัน ได้ยินแต่เขาเจ้าว่าก้อยกบ ซั่นว่า ถ้ากินกบเบิดสองตัวนี่คือสิเก่งโพดเนาะ เอาละ สุดท้ายต้องจากกันไปแล้วนะครับนะ ไปพบกันใหม่คลิปหน้ากับช่องยูทูบลูกพระเจ้าตากไทยอาร์มี่ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ ขอพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ